<laughs> ว่าสิมาพ้อเอาว่างามๆบางเห็นไว้ว่าติ
เอ้ย
จองไว้ละปาดโทษเลิกปานนี้มีผู้ใดเห็นแท้ๆโอ้ย
นี่เขามาเห็นนำกันเสยอยู่นะ
เขาก็ยังมาเก็บเสยเลย ว่ามันเห็นผู้เดียวบ่แม่นต้นเด้อพี่น้องเบิ่งน่ะ
แกงเห็ดหมกเห็ดแกงเห็ดกับหมกเห็ด
แกงเห็ด แกงเห็ดฮ้อนๆตำบักหุ่งเผ็ดๆกินแล้วแล่นลงทงคักบ่บาดพี่น้องเอ้ยโอ้ยสุดยอดสุดยอดเอาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนเนาะเดี๋ยวเอ่อยายแววสิพาไปเบิ่งคลิปที่สองเนาะจ้าไปเก็บเห็ดเห็ดดำหรือเห็ดแคนตาแลนเนาะจ้าก็ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจเอ่อผู้ที่กดติดตามและก็ผู้ที่คอมเมนต์ส่งกำลังแรงใจมาได้พี่น้องทั้งเอ่อพี่น้องทางเมืองไทยและก็ทางเมืองนอกเนาะจ้าจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปต่อจ้าเดี๋ยวคลิปนี้ยายแววสิมาแกงเห็ดเอ่อแคนตาแลนหรือเห็ดดำให้กินเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งหน้าตากันเนาะจ้ะรับรองว่าแซ่บพี่น้องอุ้ยอุ้ยพี่น้องจ๋ามีอยู่ข้างใต้ต้นไม้ก็มีพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องใต้ต้นไม้ก็มีดิอืมดอกงามอยู่ใต้ต้นไม้พี่น้องอืมอืมดอกงามอยู่พี่น้องน้องแม่นไปหมดเด้อพี่น้องซบลบอยู่มึงเนี่ยมึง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 อุ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะจุ่มหนึ่งพี่น้องอุ้ยพี่น้องเอ้ย
วันนั้นงามกว่านี้เด้
มันน่ะงามกว่านี้ว่าซั่น <laughs> ถือกลอย
เขา เขาว่าเราเก็บแล้ว
<laughs> ถือกลอยพี่น้องนี่ยังงามเลยพี่น้องเอ้ย
ว่ามันบ่มีคนเห็น
<laughs> ว่าสิมาพ้อเอาว่างามๆบางเห็นไว้ว่าติ
เอ้ย
จองไว้ละปาดโทษเลิกปานนี้มีผู้ใดเห็นแท้ๆโอ้ย
นี่เขามาเห็นนำกันเสยอยู่นะ
เขาก็ยังมาเก็บเสยเลย ว่ามันเห็นผู้เดียวบ่แม่นต้นอืมพี่มูลเราเห็นไว้พี่น้องเรากะว่าเราสิมาเอาแขนๆนะ
ให้มันใหญ่ก่อนซั่น
<laughs> ให้มันใหญ่แล้วสิมาเอาแขนๆมันอยู่ในป่าเลิกๆบ่มีคนมาว่าซั่นมาฮอดห้อยเขาเหยียบก็มี อืม
เขาเก็บเอาดอกใหญ่ไปเบิดละ
เอาพอได้พี่น้องเล็มเอาเขาก็สิคิดคือเฮาอยู่เด้เนาะ
คิดคือกันเด้
กูเห็นใบป่านนี้มึงเถอะว่าติ
ในป่ามีไผดอกห้อยเขามาส่อง มันก็เป็นตะเกิดงามงามหมดน่ะบ่มีเห็ดวันนี้
แต่ว่าบางเที่ยอั่นคนล่าสัตว์เขาเจ้าสิรู้เด้พี่มูล
อืม
พวกล่าสัตว์นี่รู้จักมันเก็บเห็ดติ
รู้แล้วเพิ่นย่างเพิ่นเห็นมันอยู่ไสเนาะ
เออ เพราะว่าเขาเจ้าล่าสัตว์เขาเจ้าสิรู้บางเก็บบางเที่ยเขาเจ้าก็สิเบิ่งไว้แล้วก็ว่าส่ำนั้นส่ำนี้มื้อนั้นมื้อนี้มาอีกเอาอีก อืม โอ้ยดอกนี้ดอกงาม
นี่นะน้อยๆเต็มอยู่ ที่ยังอีกอยู่ดอก
อืม เก็บเห็ดมือเดียวพี่น้อง อืมหักเอาเด้อพี่น้อง เด็ดเอาทั้งหักทั้งเด็ด เอาใส่ละ บ่ถึกดอก
เมื่อไรอากาศดีๆจังมาตั้งขากล้องซะเบิ่ง
เนาะตั้งมื้อใดอากาศดีตั้งขากล้องเก็บคักๆเนาะ
อืม
ให้ได้เบิ่งงามๆพู้นน่ะแม่นบ่บุแล้ว มื้ออากาศดีมาเห็ดบ่มีซ้ำเขาเจ้าเก็บหนีจากเบิด
มันเป็นลาวเบิดละติ
<laughs> ตั้งขามื้อใดเตรียมตัวตั้งขากล้องอย่างดีเห็ดบ่มีเก็บพี่น้องเอ้ย
มีอยู่ทางทางพุ่นต้นใหญ่ๆที่เราไปเบิ่งมันสิมีหมู่เป็นหมู่อยู่
มีอยู่บ่
อากาศดีๆเลยพายาง
อืม
มีอยู่แต่ว่า
มีพอได้เก็บอยู่บ่
ว่าแต่มันวางตรงกันเออพายาง
ให้มันอืม ที่ตรงนู่นแล้ว
มันมีอ้อมต้นไม้เลยเดะ
อาทิตย์หน้าก็หยุดอีกพู้นเด้หยุด
มันอ้อมต้นไม้อยู่เดะนางว่าแต่ ว่าแต่ฝนบ่ตก
อืม พี่น้องจ๋ามาอีกป่าหนึ่ง อันนี้ก็แม่นเด้อพี่น้อง แม่นเบิดเลยจ้ะนี่ อืม โอ้ยพี่น้องพี่น้องเอ้ย นั่น กำลังเหลืองๆงามๆพี่น้องเอาเก็บเก็บพี่น้องโอ้ยตุ่มนี้งามเบิ่งก่อน
เป็นแถวเลย
เป็นแถวเลยพี่น้องเป็นแถวเลยเอาเอาบัดนี้เก็บเก็บพี่น้องเก็บ อืม งามๆพี่น้อง บ่ดีอยู่พี่น้องดึงแล้วอันหากบ่ติดขึ้นมานี่ ดีอยู่ จังบ่ได้ตัดหากยาก อืมจังบ่ได้ตัดขายากอืมหักขึ้นมาโลด
โอ้ย
อืมอุ้ยงาม อุ้ยพี่มูนเราไปเซามาได้บักงามเลย ขายังงามซั่น อืม
เอาแม่งเดี๋ยวจะไปซ่าพักผ่อน
เออ งาม อืม พี่น้องจ๋ามีแต่ดอกงามๆฝนก็ตกเด้อพี่น้องเอ้ย ยายแหววกางร่มเก็บเก็บเก็บคักปานหยังบัด เอาขา
เก็บต้นถึงจะได้หลายเลย
อยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยเนาะ อืมตัดขาก่อน
ใส่สุกี้ใส่ยำวุ้นเส้นหมก ลาบโอ้ยแซ่บ
แม่นบ่ ได้ซุแนว ว่าตั้งแต่ได้เห็ดไปแล้วเนาะ <laughs> เมนูนี่มาเดี๋ยวสิตามมาว่าแต่ได้เห็ดไปก่อน แต่ว่าเห็ดนี่แซ่บอีหลีเด้อ ฝรั่งนี่มักอย่างคักเด้อเห็ดอันนี้ อืม อืม พี่น้อง อืมดอกงามๆ มีอยู่เบิ่งนี่บักหลายโอ้ยตึมๆเลย เอามีดปาดแล้วเก็บสิเป็นจั่งใดวะ งามงามพี่น้องเอ้ย มานๆแล้วยายแววมึง พี่มูลรู้จักบังเก็บเนาะพี่น้อง เราพามา มานแล้วพี่น้องเอ้ย
เก็บก้อนก็ได้กินนุ่มอยู่เอามาเขาเดี๋ยวเนาะ
เนาะ อืม
ได้หลายขวบอยู่ได้ได้หมกนึงอยู่เด้อ
ได้อยู่
อืมเลย นี่เราจะไปรอนี่หนีเลาะหลายหมองอยู่ที่หมองหมองว่าไม่ย่างค่ะ
เนาะ
ขึ้นเก็บอะไรอยู่
น้อง
นี่นี่นะนะ
อ๋อ
นี่เราสอนเลย
เดี๋ยวน้องเห็ดแครอทพะนะพี่น้อง เอิ้นเห็ดแครอท มันก็คือแครอทอีหลีเนาะพี่น้อง มันสิเป็นสีส้มๆ อืม โอ้นี่ดอกงาม จ้านี่สีส้มๆเป็นรูแล้วก็เป็นยางนำบ่
ยังสุดอยู่แต่มันสิมีหู
ยางออกเป็นสีอั่นส้มๆอืม
หลายดอกอืม
เด้อพี่น้อง
อันนี้ อันนี้แครอทนี่
อันนี้แครอท
ดอกเหลืองเหลือง
อืมอันนี้เห็ดกินได้
ทางใต้เป็นเป็นโกนนี่กินได้นี่เห็ดนี่กินได้
อืม
มันนี่คู่แฝด ใกล้เคียงเนาะ
ใกล้เคียงกัน
แล้วก็ทั้งนมดอกขะสีขาวเด้มันสิบ่คือกันปานใด
อ๋อเออข้างล่างสังเกตข้างล่างพี่น้อง เออยางมันก็บ่คือกันเนาะยางอันนี้สิเป็นสีส้มๆเนาะ ออกสีส้มๆอันนี้สิออก ออกดำนิดนึงเนาะ
อืม
อืมเออดอกคล้ายเอ้ยดอกคล้ายกันแต่ว่า
กับดอกคือกันเด้ขาคือกันแต่ว่าคนละสีเปลี่ยนไปนิดนึงคนละสีอยู่นะ
เออ นิดนึง เออ
อ่า
ต้องสังเกตดีๆเด้อพี่น้องเก็บเห็ดอั่นแครอทเนาะมันสิมีคู่แฝดจ้ะ กินได้กินบ่ได้
อ่ะ อ่ะ
อืม มาเด้อพี่น้องมื้อล้างเห็ด เรียบร้อยแล้วเห็ดเผิงน้อยกับเห็ดอัน แคนตาแลนเก็บมาบางหันพี่น้อง เนาะเห็ดตะแลนหน่อย สิมาแกงพี่น้อง ได้เห็ดอันอิหยังเกาะเห็ดแครอทมานำเด้อพี่น้องเอามาแกงใส่กัน สามอย่างมื้อนี้ เห็ดแครอทเห็ดอันแคนตาแลนกับเห็ดเผิงน้อยพี่น้องใส่กันเลยเฮา อืมพี่น้อง บักพริก ตำบักพริกกับอันกระเทียมแล้วก็เอาข่าลงเนาะจ้ะพี่น้องหอมๆ เออพี่น้องแกงเห็ด แคนตาแลนเห็ดเผิงเห็ดแครอทจ้ะ เดือดปุบๆเลยพี่น้อง ใส่ผักลงจักหน่อยโอ้ยเข้าท่า เก็บมาสดๆใหม่ๆสิแกงแซ่บหวานจ่วยๆพี่น้องเอ้ย จักหน่อยสิมามาเด้อพี่น้องกินข้าวกินแกงเห็ดนำกันพี่น้อง ใส่ผักใส่ ตำอิหยังอะตำบักหุ่งเผ็ดๆใส่แกงเห็ดร้อนๆเข้ากันขนาดเด้ โพดโพแล้ว พี่น้อง ตำบักหุ่งกับแกงเห็ดร้อนๆเด้อพี่น้อง เข้ากันตายว่า สุดละ โอ้ยกินแล้วแล่นลงทงจักสิแล่นไปหยังหรอวะ
เผ็ดแห้งติ
เออเผ็ดแห้ง
อาปากใส่ลม
แล่นลงทง <laughs> แล่นลงทงอาปากใส่ลมเออพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดกับตำบักหุ่งโพดเอาเด้อ
เอาบัดนี้สิตักแกงเห็ดให้
พี่น้อง แกงเห็ดร้อนๆจ้ะ โพดโพแล้วพุ่นน่ะปื๊ด ไปบัดนี้ไปกินข้าวกันพี่น้อง เด้อพี่น้องเบิ่งน่ะ
แกงเห็ดหมกเห็ด
แกงเห็ด
แกงเห็ดกับหมกเห็ด
แกงเห็ดร้อนๆ ตำบักหุ่งเผ็ดๆกินแล้วแล่นลงทงคักบ่บัดพี่น้องเอ้ย โอ้ยสุดยอดสุดยอดเอาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ จ้าพี่น้องจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อจ้าจากช่องคนไทยในเดนมาร์กแหววเดนมาร์กสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า